ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการของเรากันแล้วค่ะกับช่วงถอดรหัสดวงนะคะช่วงนี้พิเศษมากๆเลยเพราะว่าทางรายการของเรานะคะให้คุณผู้ชมคะโทรเข้ามาพูดคุยกับอาจารย์แบบสดๆได้เลยค่ะใครมีคำถามอะไรนะคะโทรเข้ามาถามได้นะคะที่หมายเลข 029349561-2 นะคะหรืออีกช่องทางนึงค่ะสำหรับใครที่โทรเข้ามาในรายการไม่ติดนะคะสามารถส่ง SMS เข้ามาได้ค่ะรายการพิมพ์นะคะวันเดือนปีค่ะและเวลาเกิดของคุณนะคะชื่อของคุณและคำถามที่คุณอยากจะรู้ค่ะส่งมาที่หมายเลข 4838377 นะคะหรืออีกอย่างหนึ่งค่ะในการส่ง MS ค่ะ 4123703 ค่ะก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยได้นะคะว่าอยากปรึกษาในเรื่องของอะไรนะคะอาจารย์ก็พร้อมให้คำปรึกษาค่ะระหว่างรอสายนะคะเรามาตอบคำถาม SMS จากทางบ้านที่ส่งเข้ามาในรายการนะคะท่านแรกเลยค่ะคุณเทียนนะคะ
ครับ
คุณเทียนเกิดวันที่ 24 พฤศจิกายนนะคะอาจารย์เกิดพ.ศ.
ครับ
2519 ค่ะ
ครับ
เกิดวันพุธปีมะโรงถามอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของความรักว่าปีนี้เนี่ยจะมีคนเข้ามาหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
คือปีนี้คุณเทียนเนี่ย จะคิดถึงเรื่อง เพศตรงข้ามฮะเรื่องชีวิตคู่เป็นสำคัญ
ค่ะ
สนใจเรื่องนี้มากกว่าเรื่องอื่นแล้วก็ มีโอกาสนะฮะที่จะได้พบคนถูกใจแต่ว่า
จะมีคนเข้ามานะคะ
ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนกับต้องใช้เวลานิดนึง
ค่ะ
อาจจะค่อนข้างเป็นคนที่วิตกกังวลคิดมากนะครับอาจจะ เรียกว่า มีประสบการณ์ที่ทำให้ต้อง
ค่ะ
รอบคอบไว้ก่อน
อ๋ออาจจะมีประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีมาใช่ไหมคะ
นะ ก็ไม่ถึงกับเลวร้ายนักนะแต่ว่าเหมือนกับว่าอยากจะเลือกคู่ที่ได้ดังใจนะเป็นพิเศษนะครับก็เป็นคนที่เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
ดวงเหมาะกับคนที่สูงอายุนะ มี
ค่ะ
ก็ปีนี้มีโอกาสครับมีโอกาสเข้ามาพอสมควรนะฮะ ก็
นี่ก็เป็นดวงของคุณเทียน
ครับ
นะคะตอนนี้นะคะมีสายคุณผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามาค่ะสวัสดีค่ะคุณทวีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะคุณทวีเกิดวันที่ 22 มีนาคมนะคะ
ครับ
พ.ศ. 2513 นะคะ
ครับผม
วันนี้คุณทวีโทรเข้ามาอยากจะถามอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
อยากจะถามเรื่องเนื้อคู่กับเรื่องการเงินนะครับผม
เนื้อคู่กับการเงินนะคะ
ครับ
ครับ
คุณทวีโทรมาจากจังหวัดอะไรคะ
พิจิตรครับผม
พิจิตรนะคะ
ครับ
ครับ
ติดตามชมรายการเป็นประจำหรือเปล่าคะจะ
ประจำนะครับผมทุกวันนะครับผม
ดูอาจารย์เป็นประจำเลยนะคะ
ครับครับ
ค่ะเดี๋ยวรออาจารย์สักครู่ถามเรื่องของความรักนะคะแล้วก็เรื่อง การงานใช่ไหมคะการเงินนะคะว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะอาจารย์
การเงินครับผม ครับ ครับครับ
รอสักครู่นะคะ
ครับผม
คุณทวีเกิดวันอาทิตย์นะครับ
ใช่ครับผม
โอเค
เวลาเกิดที่ 2:05 นครับอาจารย์
ตี 2:05 นก็ต้องเป็นวันเสาร์สิ
ครับ มันเป็นวันที่22นะครับผม
ถูกไหมฮะ ใช่คือวันที่เนี้ยวันที่22แต่
ครับ
ค่ะแล้วเวลาเกิด
ว่าวันเนี้ยจะถือเป็นวันเสาร์กลางคืนนะครับ
ครับผม
โอเค ก็มาเรื่องคู่ก่อนนะครับ
ครับผม
คือดวงเรื่องคู่ปีนี้ถือว่าเป็นช่วงดวงตกนะ คือถ้ามีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ต้องระวังเรื่องการมีปากมีเสียงกระทบกระทั่งกันรุนแรงนะครับทำอะไรต้องใจเย็นนิดนึงแต่ถ้าเกิดยังไม่มีคู่นะปีนี้ก็ เรียกว่าอย่าเพิ่งไปรีบร้อนจริงจังนะอาจจะต้องดูใจกันพอสมควรนะคือ
ครับผม
ดูแล้วปีหน้าก็ยังไม่สวยนักนะฮะอย่างน้อยก็ต้องสัก2 ปี2 ปีพ้นไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะดีขึ้นอันนี้ไม่ทราบคุณทวีแต่งงานหรือยัง หรือว่า ฮัลโหลครับ
คุณทวีอยู่เปล่าคะสวัสดีค่ะ สายจะหลุดไปแล้วนะคะ
โอเคนะครับ ก็ สรุปว่าในเรื่องคู่เนี่ยปีนี้เป็นจุดที่ควรระวังนะคือถ้ามีอยู่แล้วก็ต้องระวังเรื่องของการทะเลาะความขัดแย้งนะครับโดยเฉพาะ
ค่ะ
เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรนะฮะคือถ้ามีบุตรหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องที่อยู่เนี่ยจะเป็นเหตุให้ขัดแย้งกัน
ค่ะ
แต่ถ้ายังไม่มีนะปีนี้ก็ยังไม่แนะนำปีหน้าก็ยังต้องรอก่อนนะครับหลังจากนั้นถึงจะดีติดต่อกัน2 ปี
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับการเงินปีนี้ถือว่าโอเคนะฮะดีมากนะฮะเป็นปีทองเรื่องการเงินเรียกว่าจะทำอะไรก็ จะมีโอกาสที่การเงินการทองจะคล่องตัวนะครับจะเหลือเก็บเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนะก็ ค่อนข้างโอเคโดยเฉพาะเงินที่มาจากงานอาชีพนะ
ค่ะมีสายมารออยู่แล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณดวงพรค่ะ
ครับ
อ๋อสายหลุดไปแล้วนะคะไม่เป็นไรสามารถโทรเข้ามาใหม่ได้นะคะ ก็ระหว่างรอสายนะคะเดี๋ยว เช็คดวงของคุณดวงพรให้เลยแล้วกันนะคะเกิดวันที่
ครับ
9 ค่ะอาจารย์เดือนพฤศจิกายนค่ะพ.ศ. 2513 เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าคุณดวงพรดูอยู่สามารถโทรกลับเข้ามาได้นะคะหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ดูรายการของเรานะคะโทรไม่ติดสามารถส่ง SMS นะคะโดยการพิมพ์วันเดือนปีเกิดและเวลาของคุณเข้ามาได้ที่หมายเลข 4838377 นะคะค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็รับสายกันเรื่อยๆเลยนะคะ อาจารย์คะเดี๋ยวมารับสายนี้ก่อนนะคะมีสายเข้ามานะคะสวัสดีค่ะคุณสุนีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณสุนีเกิดวันที่4กรกฎาคมนะคะ
มกราค่ะมกรา
มกราคมนะคะพ.ศ.
ค่ะ
2512นะคะ
02ค่ะ
02นะคะ
ค่ะ
จะมีเวลาเกิดหรือเปล่าคะ
อ๋อประมาณตี 5ถึง6 โมง
ค่ะวันนี้จะถามอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
อ๋อเรื่องการเงินการงานค่ะ
การเงินแล้วก็การงานนะคะว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะค่ะว่าฉัน
คุณสุนีโทรจากจังหวัดอะไรคะ
ลพบุรีค่ะ
ลพบุรีนะคะเดี๋ยวรออาจารย์สักครู่นะคะ
ค่ะ
ครับ มาที่ดวงการเงินก่อนนะครับ
ค่ะ
การเงินดูว่าปีนี้จะดีกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าตัวคุณสุนีเองอาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจเอ๊ะมันจะดีขึ้นเอ๊ะหรือว่ามันจะแย่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันเป็นขาขึ้นมันจะดีขึ้นนะครับติดต่อกัน3
ใช่ใช่ค่ะ
ปีเรื่องเงินก็จะเบาเรื่องที่มีภาระหนักๆหรือเรื่องเสียเงินเสียทองแบบไม่เข้าเรื่องเนี้ย
ค่ะ
จะแทบไม่จะค่อนข้างน้อยละแทบไม่มีละ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ส่วนดวงการงาน ตรงนี้ที่ต้องระวังนะฮะทำอะไรต้องระวังในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศความสำเร็จ
ค่ะ
คือ ตอนนี้มีธุรกิจของตัวเองหรือว่าทำงานเป็นลูกจ้างเขาฮะ
อ๋อตอนช่วงก่อนนั้นจะมีงานประจำแล้วก็มีงานประจำอย่างเป็น ครูสอนเนี่ย
อ๋อครับ
และรับราชการนะคะแล้วก็มีแบบว่าเลี้ยงสัตว์นะคะแต่ตอนนี้มันเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องหยุดเลี้ยงเพราะว่าปีที่แล้วก็ขาดทุน
อ๋อ อืม ครับครับ
ปีนี้ก็เลยต้องหยุดเลี้ยงนะคะ
ใช่ฮะคือปีนี้ไอ้เรื่องงานเรื่องธุรกิจเนี่ยถือว่าค่อนข้างเสียนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็คือเวลามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับ มันสาเหตุบางทีมันมาจากเรื่องเก่าๆนะ
ค่ะแล้วก็
เรื่องเก่าปัญหาเก่าเนี่ยมันไม่จบแล้วเราก็จะรู้สึกแบบบางทีแบบต้องก้ำกลืนฝืนทนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะฮะมันจะเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ อ่า
ปีนี้ต้องอดทนเรื่องงานอย่าเพิ่งไปริเริ่มทำอะไรอย่างมากก็
อ๋อ
รักษาของเก่าให้มันเหลือเท่าเดิมได้นี่ถือว่าเก่งละ
มันไม่เหลือแล้วค่ะ <laughs> มันต้องขายทิ้งหมดเลยค่ะก็ปีไหนที่จะได้เริ่มใหม่ค่ะ
<laughs> ปีหน้า ปีหน้าก็ยังไม่ดีนักนะเพราะว่า
นะคะ
ปีหน้าคือเหมือนจะทำอะไรนี่มันต้อง เออ มี
ปีไหนถ้าเราจะเริ่มเลี้ยงใหม่อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเริ่มต้นใหม่ไอ้ธุรกิจ แบบงานไอ้อาชีพเสริมนะคะ
คงต้องเว้นไปอีกพอสมควร นะคือจริงๆเป็นดวงที่
อืม
จะทำงานทำมาหากินเนี่ยทั้งอาชีพหลักอาชีพรองเนี่ยทำแล้วต้องแบบต้องมีไหวพริบต้องระแวดระวังคือวางใจไม่ค่อยได้อะ
ค่ะ
มันจะพลิกผันมันจะล้มเหลวได้ง่ายนะครับคือพอประมาทเมื่อไหร่ปุ๊บจะมีปัญหาทุกที
ค่ะ อ่า ค่ะค่ะ
นะ ก็ ไองานเสริมเนี่ยผมดูผมก็ไม่สนับสนุนมากนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมั่นคงโดยเฉพาะถ้าทำเกี่ยวกับพวกเกษตรนะพวกเลี้ยงสัตว์นะพวกประมง
อ่า อ่า ค่ะ
ตรงนี้ถือว่า มันไม่ดีนักนะฮะไม่ค่อยดีนักแต่ว่าถ้า
ค่ะ
ที่เป็นงานอาชีพหลักเนี่ยคือก็ต้องทำอะไรก็ต้องใช้ไหวพริบคือก็ต้องระแวงระวังรอบคอบไว้ก่อนนะครับคือถ้าประมาทมันก็จะมีปัญหาเข้ามาโดยเฉพาะเรื่องเงิน
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีถามเพิ่มเติมไหมครับ
มีอะไรถามเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อไอ้เรื่อง ไอ้ถามเรื่องลูกสาวจะ ได้งานบ้างไหมคะ
อ๋อ ถ้าจากดวงของคุณสุนีก็ถือว่าปีนี้ดวงลูกสาวดีนะก็น่าจะประสบความสำเร็จ
อ๋อ
นะครับนำโชค
ค่ะ
ทางด้านการเงินมาให้นะครับถือว่า
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ดี
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะคุณสุนีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะรับสายต่อไปกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณลำปางค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเกิดวันที่2สิงหาคมนะคะ
ค่ะ
พ.ศ. 2511นะคะ
ค่ะ
ทราบเวลาเกิดหรือเปล่าคะ
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบนะคะวันนี้จะถามอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
จะถามกับเรื่อง การเงินนะคะ
ค่ะการเงินนะคะ
ค่ะ
คุณลำปางโทรจากจังหวัดอะไรเอ่ย
สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาครนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวรออาจารย์สักครู่นะคะ เดี๋ยวให้คุณลำปางช่วยเบาเสียงโทรทัศน์นิดนึงนะคะฟังในโทรศัพท์นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวรออาจารย์สักครู่นะคะ
ค่ะ
ตกลงถามเรื่องอะไรนะฮะ
เรื่องการเงินใช่ไหมคะ
ค่ะ
การเงิน
การเงินในช่วงนี้นะคะ
ครับการเงินในช่วงนี้ก็หนักมาสิ คือ ตั้งแต่ช่วงนี้เลยนะครับ จนถึงเมษาปีหน้าเนี่ยดวงการเงินมันจะมีปัญหามีความเดือดร้อนเข้ามาหลายๆทาง นะคือเวลามีปัญหาอะไรเนี่ย
ค่ะ
มันจะหนักหนาสาหัสกว่าปกตินะครับคือ
เหรอ
จะทำอะไรนะในเรื่องการลงทุนนะครับนะ
ค่ะ
เรื่องถ้ามีเรื่องเงินมาเกี่ยวเนี่ยต้องระวังเลย
ค่ะ
นะคือปีนี้ผม แนะนำว่าไม่ควรจะลงทุนทางการเงิน
ค่ะ
หรือว่าหลีกเลี่ยง ไอ้เรื่องอะไรที่มันเสี่ยงๆนะฮะพยายามอย่าไปนั่นเพราะว่า
ค่ะ
ทั้งในเรื่องของดวง ถูกคนโกงอะไรมันพร้อมที่จะมีสารพัด นะยิ่งถ้าเราประมาทวางใจเนี่ยเรา
ค่ะ
ยิ่งจะ เดือดร้อนอย่างหนักนะครับ ปีนี้เรื่องเงินจะเป็นเรื่องที่มีปัญหาหนักมากที่สุดนะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็หลีกเลี่ยงในเรื่องของการค้ำประกันการให้กู้ยืมการลงทุน นะครับ
ค่ะ
หนักเลยบอกไว้ก่อนเตือนจะได้ระวังมากๆมันจะได้ปัญหาน้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเรื่องคู่ชีวิตล่ะคะ
เรื่องคู่นะครับเรื่องคู่ปีนี้ถือว่าดีครับปีนี้ก็คือคู่เนี่ยเขามีบทบาทที่จะมาช่วยนะผ่อนหนักเป็นเบาได้เหมือนกันนะฮะคือบางเรื่องที่ยากๆเนี่ยนะปรึกษาหารือหรือว่าขอความช่วยเหลือจากคู่หรือว่าจาก
ค่ะ ค่ะ
มิตรสหายที่เป็นเพศตรงข้ามตอนนี้ก็จะช่วยเหลือได้ดี
ค่ะ
ครับ
แล้วโชคลาภพอจะมีไหมคะ
เรื่องโชคลาภมีครับก็มีโอกาสมีโชคจาก
ค่ะ
พวกเลขที่บ้านทะเบียนบ้านทะเบียนรถนะฮะ
ค่ะ
ก็ จะนำโชคมาให้พอสมควร นะครับ
ค่ะค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ
เรียบร้อยไปอีกหนึ่งท่าน
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วเจ็บป่วยอะไรร่างกายเนี่ยจะมีไหมคะ
อ๋อก็มีเครียดบ้างนะฮะมีเครียดเรื่องงานเครียดเรื่องเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานแต่ว่าก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสนะไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณลำปาง
งั้นแค่นี้ละค่ะ
ครับโชค
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูดวงของคุณดวงพรให้ละกันนะคะที่โทรเข้ามานะคะอาจารย์เมื่อสักครู่นี้เราสายหลุดไปนะคะก็ดูเป็นดวงโดยรวมแล้วกันไม่ทราบว่าถามเรื่องอะไร
ครับครับ ครับ
ค่ะ
ก็ ดูดวงงาน กับดวงเงินก็มักจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับเพราะดาวดวงเดียวกัน
ค่ะ
ก็ดวงเรื่องงานเนี่ยนะฮะก็จะมีโชคจากเรื่องงานนะมักจะเป็นเรื่องงานที่รับช่วงจากคนอื่นหรือว่ามีการโยกย้ายงานเปลี่ยนแปลงนะครับ ในหน่วยงานเดิมก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับจะมีโชค ส่วนในเรื่องของการเงินนะฮะก็คือบางทีนะทำโน่นทำนี่ไว้ แล้วลืมไปแล้วเนี่ยนะมันจะมีโชคจากเรื่องเก่าๆเดิมๆเข้ามานะครับอาจจะหมายถึงได้ของเก่าได้ของโบราณได้วัตถุมงคล
ค่ะ
ที่ มีราคาที่ถูกใจนะครับแล้วก็ แต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าอาจจะ มีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามานะฮะโดยเฉพาะการเสียเงินจากเรื่องของสุขภาพนะครับ
ค่ะ อืมนะคะ
ก็ต้องระวังนิดนึงนะแต่ดูแล้วก็ไม่น่าจะถึงขั้นรุนแรงนะครับ อันนี้ในส่วนของคนที่จะมีบทบาททำให้ปวดหัวก็น่าจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะครับที่ บางทีเราขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินจากใครเนี่ยก็มักจะมีปัญหาหรือว่ามีผู้ใหญ่มาเบียดเบียนทางเรื่องการเงินนะทำให้เราต้องควักกระเป๋าเสียเงินเสียทอง ก็น่าจะโอเคนะของคุณดวงพรครับ
ค่ะ นั่นก็เป็นดวงของคุณดวงพรที่โทรเข้ามาสักครู่
ครับ
ย้อนกลับดูให้แล้วนะคะก็ยังไงก็ติดตามรับชมกันได้ใหม่ค่ะวันนี้ก็เวลาหมดแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการของเราค่ะรายการของเราจะออกอากาศทุกวันอังคารนะคะแล้วก็มาพบกันได้ใหม่เวลาเดียวกันนี้ค่ะทางช่อง Variety News Channel นะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะและใครที่ยังมีข้อสงสัยอยากจะพูดคุยกับอาจารย์กิตินันท์นะคะสามารถโทรเข้าไปได้ที่เบอร์ 0818152532 นะคะค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ